ทำไมถึงต้องเป็นโกแปะ โกแปะเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นโรงเรียนที่ได้ยินชื่อมานานแล้วนะคะ ขึ้นชื่อว่าความยากที่จะไปถึง นะคะ เป็นโรงเรียนของตำรวจตระเวนชายแดนที่มาค่อนข้างยาก เอาง่ายๆก็คือปีที่แล้วนี่เองที่เขาสามารถ นำรถขึ้นมาถึงโรงเรียนได้ รอบนี้นะคะ กิจกรรมของเราก็จะไปโกแปะเนาะคิดว่าทุกคนมาเนี่ยมาด้วยความตั้งใจจริง ๆ กิจกรรมเนี่ยนอกจากเราจะมาทำให้น้องๆทำให้คุณครูหรือทำให้ทุกคน หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากกิจกรรมนี้ด้วย ถ้าทุกคนเปิดใจนะคะ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมทั้งพรุ่งนี้ คืนนี้เดี๋ยวจะมีกิจกรรมเล็กๆ แย่ให้ไป มีพรุ่งนี้แล้วก็จะปิดจบด้วยตอนกลางคืนนะคะ
ที่ผมมาที่ผมเวียนหัวนี่คือยังไม่ของจริงเหรอครับ
ยังค่ะยัง
ตายแล้ว
เมื่อก่อนนะครับถนนก็ ไม่ใช่เป็นสภาพแบบนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ได้รับการปรับเป็นถนนลูกรัง รถยนต์ก็พอสามารถที่ผ่านมาไปได้ยกเว้นในช่วงของฤดูฝน ในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็มีการส่งอาหาร อุปกรณ์การเรียนการสอนและยาเวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ยผ่านการสนับสนุนของ เฮลิคอปเตอร์ครับ
ครึ่งทางใช่ครึ่งทางจากนี้เหมือนเดิมไหมหรือโหดกว่าเดิมครับ
โหดกว่าเดิมครับ เริ่มจะโหดละ
โอ้โห
จากการที่เรามา ต้องบอกว่าความรู้สึกมีเยอะมากเลยนะคะ ตั้งแต่การเดินทางมาครั้งแรก ถามว่ารู้ก่อนไหมว่าการเดินทางมาที่เนี่ยมันจะลำบากรู้มาก่อนนะคะ แต่พอมาเจอกับสถานการณ์จริง ๆ เราก็รู้สึกว่า มันเหนือจากที่เราคิดไว้ค่อนข้างเยอะโอ้เขาลำบากมากจริง ๆนะคะ ทั้งการเดินทางที่จะเข้ามาถึงถึงแม้เราจะมีรถเข้ามา แต่การนั่งรถมามันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนในเมืองนะคะ เราต้องผจญกับระยะทางที่ไกลนะคะ ระยะเวลาที่ใช้ค่อนข้างเยอะ และอุปสรรคระหว่างการเดินทาง ที่นี่มีทุกรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นทางที่เป็นฝุ่นลูกรังมาก ๆ ทางที่เป็นลงน้ำห้วยนะคะ เจอก้อนหินเจออุปสรรคนะคะ แล้วก็มีขึ้นเขาซึ่งทางก็ชันทางเล็ก ดินสไลด์ถนนพังนะคะล่องลึกซึ่งเราก็ลุ้นกับคุณครูมาตลอดทางว่าเราจะสามารถมาถึงข้างบนนี้ได้ไหม
ตอนนี้นะคะกำลังประกอบเก้าอี้ค่ะ
ครับผู้ประสบภัยครับผม
ครับเจ็บตูดมาก
โอเคครับ อีกนิดเดียวครับเราจะถึงแล้วครับ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว3รอบแล้วครับ
ชัวร์เลย ควันใช่ไหม
แม่ครัวหัวเห็ดของจริง
ทำเป็นพวกกระบวนการบางอย่าง ซึ่งไม่ใช่มาเล่นเกมแบบเฮฮา พื่อที่จะเก็บขนมไม่ใช่ค่ะ เราจะมีกระบวนการเพื่อวัตถุประสงค์อะไรบางอย่าง นะคะ ที่นี่เพราะเราคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นประโยชน์ ซึ่งจริงๆก็คือเรือนจำ กิจกรรม เด็กน่ารักมากต้องบอกว่าก็ไม่อยากให้น้องรู้สึกว่าเขาจะต้องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นของเก่า นี่อันนี้มันจะมีโบ แต่เอาแค่ ทั้งที่เราเอามา และทำให้เราคนฉุกคิดเพราะฉะนั้นกิจกรรมไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน งั้นเพราะฉะนั้นพอพี่เห็นพี่ต้องทำ นะคะเนี่ย
อะไรที่หนูอยากทำสักครั้ง
เดี๋ยวโมระวังลองครึ่งช่าง เสร็จแล้วเนาะ ต่ออย่างนี้ ใส่นี่โอเคไหม แต่ว่า นี้มันได้ใช้ด้วยวะ
มันอย่างนี้เออมัน
ทำไมดำปึ๊ดเลย
สวัสดีค่ะหมอฝนนะคะแพทย์หญิงชลาทิพย์ซื่อวัฒนาค่ะก็เป็นหัวหน้าโครงการของน้ำใจกับไออุ่นครั้งนี้นะคะ โครงการนี้ก็เกิดมาจากความตั้งใจของหมอหลังจากที่หมอเนี่ยได้แบบมีโอกาสนะคะขึ้นมาออกหน่วยรักษาผู้ป่วยที่อยู่บนดอยนะคะในอำเภอห่างไกลในจังหวัดเชียงใหม่แล้วหมอก็ยังได้เห็นว่า บนดอยเนี่ยเขายังมีความแตกต่างของพื้นที่ราบของที่พวกเราอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะมีความขาดแคลนในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นปัจจัย4นะคะอาหารเครื่องนุ่มห่มนะคะยารักษาโรคนะคะปัจจัยทุกอย่างเนี่ยเขาขาดแคลนเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเข้ามาทำให้เขาเนี่ย ช่วยเหลือเขาทำให้เขาสามารถเติมเต็มตรงนี้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับผมดาบตำรวจชายแดนผู้ในพลครับปฏิบัติหน้าที่ครูใหญ่ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโกแปะนะครับ ครับเด็กๆที่นี่นะครับเปิดสอนแต่อนุบาลถึงป.6 นะครับปัจจุบันก็มีนักเรียนทั้งหมด 107 คนนะครับแล้วก็มีเด็กพักนอน 61 คนครับ ส่วนการจัดการเรียนการสอนก็สอนตามหลักสูตร แต่เด็กที่เนี่ยโดยพื้นฐานเป็นกลุ่มของพี่น้องปากะญอทั้งหมด 100% นะครับ ก็เลยต้องเน้นหนักในเรื่องของการสื่อสารภาษาไทยเป็นสำคัญครับ
ทำไมถึงต้องเป็นโกแปะ โกแปะเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เป็นอำเภอเป็นโรงเรียนที่ได้ยินชื่อมานานแล้วนะคะ ขึ้นชื่อว่าความยากที่จะไปถึง นะคะ เป็นโรงเรียนของตำรวจตระเวนชายแดนที่มาค่อนข้างยาก เอาง่ายๆก็คือปีที่แล้วนี่เองที่เขาสามารถ นำรถขึ้นมาถึงโรงเรียนได้ เดิมหน้านี้การเดินทางมาที่โรงเรียนเนี่ยจะใช้การเดินทาง3ต่อ ก็คือโดยรถที่ต้องเป็นรถโฟร์วีลนะคะ แล้วก็มีการนั่งเรือ แล้วก็เดินเข้ามาถึงจะถึงหมู่บ้าน เมื่อปีที่แล้วได้ข่าวว่าเริ่มมีการตัดถนนเข้ามาที่โกแปะ เราก็เลยคิดว่าน่าจะสะดวกในการที่เราจะขนของขึ้นมาช่วยเขา แล้วก็ขนทีมนะคะ พาทีมขึ้นมาที่จะมาทำกิจกรรมกับน้องๆ มาให้ของกับน้องๆ แล้วก็มาเติมเต็มบางอย่างให้เขามาช่วยตรวจรักษาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเราเลือกโกแปะ เพราะว่าโกแปะเนี่ย เรามาแล้วเราน่าจะช่วยเขาได้เยอะมากๆเลยนะคะ ใช่ค่ะ
ครับเด็กๆที่นี่นะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะแบ่งเวรครับ
อ๋อมีเวร
ก็คือ มีเด็กตัวโตๆครับแบ่งเวรแล้วก็มาประกอบอาหารตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็น ซึ่งจะมีเด็กแล้วก็ครูร่วมกันทำ ตลอดครับ ครับแล้วก็เด็กก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็การปลูกพืชตั้งแต่ตื่นมาตอนเช้านะครับ แล้วก็ตอนเย็นนะครับ เป็นกิจวัตรประจำวันของนักเรียนนะครับ ครับ โครงการนี้นะครับผมที่ได้มาสนับสนุนศูนย์การเรียนตชดบ้านโกแปะปีนี้นะครับ ผมรู้สึกประทับใจแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับโดยเฉพาะในการสนับสนุนแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์นะครับ เป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อโรงเรียน แล้วก็เด็กๆ แล้วก็ถึงชุมชนนะครับ ตลอดจนสื่ออุปกรณ์การเรียนการสอน แล้วก็ ในเรื่องของวัตถุดิบอาหารต่างๆนะครับ ในการที่จะ ได้พัฒนาแล้วก็เสริมสร้างให้เด็กเป็นคนดีและเป็นคนเก่งครับ
รู้สึกดีใจรู้สึกเต็มตื้นนะคะที่ได้มาเราเห็นรอยยิ้มของน้องๆตอนที่เราทำกิจกรรมตอนที่เราให้ของเขาตอนที่เราได้ช่วยเหลือเขานะคะแล้วทำให้เขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกของตัวเองให้เขาแสดงความกล้าขึ้นมาให้เขาได้ แสดงตัวตนของเขาออกมาอันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราสามารถแบบว่าเติมเต็มบางอย่างให้เขาถึงแม้มันจะไม่ได้มากนะคะแล้วอาจจะแบบเราไปเขาจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่เราคิดว่าในครั้งนี้เราจะมาปลูกเมล็ดพันธุ์บางอย่างให้กับต้นไม้เล็กๆเหล่านี้ที่อยู่ บนดอยตรงนี้นะคะแล้วก็รอวันหนึ่งที่เกิดว่ามีอากาศดีน้ำดีปุ๋ยดีต้นไม้พวกนี้ก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ที่สวยงามขึ้นต่อไปค่ะ